สวัสดีครับอยู่กับ1นาทีตีกลองได้นะครับผมก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เริ่มฝึกตีกลองมาสักพักหนึ่งเนี่ยก็อยากจะรวมวงแล้วก็ไป เล่นเพื่อหาประสบการณ์ด้วยหารายได้ด้วยนะครับผมและก็แน่นอนว่าหลายๆคนก็กำลังสงสัยว่าแล้วเราเป็นมือใหม่เนี่ยกำลังจะไปเล่นตามผับตามร้านอาหารต่างๆเนี่ยเราควรจะเตรียมอุปกรณ์อะไรไปบ้างเวลาไปเล่นที่ผับหรือร้านอาหารต่างๆนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา เล่าให้ฟังแล้วกันนะครับจากประสบการณ์ของผมนะครับสิ่งที่เราควรจะเตรียมไปเลยหลักๆก็คือไม้กลองแน่นอนต้องเตรียมไปอยู่แล้วนะครับผม2ก็คือ snare นะครับผมเพราะว่าโดยมากเนี่ยทางร้านเขาอาจจะมีให้นะครับผมแต่ว่าบางครั้งบางทีมันอาจจะอยู่ที่ว่า เราชอบ sound แบบไหนเราชอบ sound แบบไหนนะครับผมเราก็ควรจะเตรียม snare ไปด้วยนะครับผมแล้วก็ กระเดื่องนะครับผมส่วนต่อไปคือกระเดื่องนะครับผมเพราะว่าอะไรความถนัดความเคยชินบางครั้งบางที ของร้านมันอาจจะเบาเกินไปหรือแข็งเกินไปในช่วงเวลาที่เราไม่มีเวลาปรับจูนหรืออาจจะปรับจูนได้แหละแต่คนอื่นเขาก็ต้องมาเล่นต่อด้วยถ้าเราเตรียมกระเดื่องส่วนตัวไปเองด้วยนะครับผมมันก็จะอาจจะทำให้เราง่ายต่อการ set up นะครับผม แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะเตรียมไปด้วยนะครับก็คือ ชุดทองเหลืองชุดฉาบแต่อาจจะไม่จำเป็นต้องเอาไปทั้งหมดนะครับผมเราก็ต้องดูด้วยว่าร้านเนี่ยเขามีอะไรให้บ้างนะครับผมแต่หลังๆมาผมสังเกตดูร้านเล็กๆ แทบจะไม่เตรียม เครื่องทองเหลืองมาให้เลยนะครับผมแต่บางร้านเนี่ยจะมี ride กับ hi-hat ให้เราแหละนะครับผมเราก็สามารถเอาไปเฉพาะฉาบ16 18 ได้นะครับแต่บางครั้งบางทีเตรียมไม่หมดเนี่ยเราก็อาจจะเอาไปแค่ ride hi-hat แล้วก็ฉาบสักใบหนึ่งนะมันจะได้พกพาไปง่ายหน่อยนะครับผมนี่ก็คือสิ่งที่เราเตรียมไปหลักๆนะครับผมแต่ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยก็ดูไปด้วยแล้วกันว่าสิ่งที่เขาขาดมันคือตรงไหนบ้างแล้วกันนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังจะไปเล่นตามผับหรือตามร้านอาหารแล้วกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจติดตามเพื่อว่าสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ